โอ้ขึ้นไปนั่งนี่บ่ถึงพุ่นน่ะ
ปลูกตัวนึงว่านี่นั่นเราไปหรอก
เป็นอย่างเงี้ย น้ำหวานน่ะ
เต็มหังอย่างดี
ตางบักอย่างใหญ่เลย
แต่พอมันแห้งกี่แตกว่ะ
วิ่มเกือบสิ
ไปนั่งนี่บ่
หังอย่าง
<laughs> เดือนหาครับ
ยิ่งเดือนหาน้ำผมมันล้ำเดียว
เดี๋ยว กำลังแตกห้าง
เพื่อเอาอันนี่มาใบอยู่นี่ก็บ่เห็นหังนี่
เพิ่นบ่ได้เบิ่งเจ้าของเพิ่นบ่ได้เบิ่งเนี่ย ใครอยู่มีกรรไกรตัดออกมา เดี๋ยวมิมครับ <laughs> วิถีอีสานบ้านเฮา
เอาหวานเนี่ย
เจ้ามิมไปเฮ็ดยาว่าซั่นเฮียเราว่า
วาง
บ่น้ำหวานบักอย่างใหญ่เลย
ในเป็นแล้วก็พลิก
เป่า ใส่คนยาเป่า
เมาแล้ว
คนเป่าสิเมาคนเป่าเมาก่อนมิมเด้อบัด
คนน่ะ คนเมาแล้ว
แต่ว่าถ้าเอาเบิ่งเน็ตหยังคนคือหลายแต่เนาะ ผู้แตก แล้วเบิ่งในโทรศัพท์
เฮ็ดห้างอยู่ต่ำๆ
โอ้
เมาแล้วเฮีย นั่นน่ะงาหนึ่ง
มันต้องสวยงาม
งานี่
ตอนเช้าเขาไปเห็นอยู่ในบ้านนะ ใน
โอ้ย
เราเขาค้านหวานเนี่ย เขา20 ถุง คัดลูกครึ่งมือวะ มันเฮ็ดยากกันแล้วบอกไว้จมมันพา
ตัวล่างแนวนี้เฮียเออ
มันคัดบ่ออก
ค่าเลขมาเด้อค่าเลขอ่ะ ค่าเลขได้แล้วเด้อ
ประมาณนี้ นี่ ไอ้เอกแจงไม่อีก
ค่าเล็ก
แต่วันเราพอยู่แต่วันไปเอาไม้ใส่บุญอ่ะ เห็นแต่บักฮานวันน่ะล่ะนอนเด่นคุยเอาของเห็นคุยแข็งอยู่หามือเฮ้ยวันนั้น หัวก็โดนเติบตรงมือแปะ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 
รู้ตัว
สมประกอบกับเสีย
หักติ ยังหัก
ไม่น้ำข้นหัก
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งไม้ประโยชน์น่ะสองถุงปุ๋ย
ก่อนกันไกลหัก เอ๊ะ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้
หางบักยางใหญ่เลยพุ่นนะ
โอ้บ่งามเลยเบิ่ง
ไปเฮียเฮ็ดขาดเนาะเฮียดึงกินแห้งเนาะก็ไปเกี่ยวตัว
ปลาน้ำเต็มเด้อ
เอาออกมาออกมา
ถุงยางอยู่คนน่ะเอา
อันมันขาดก็เอาออกมาได้ไหม
ถุงยางอยู่ติ๊กน้ำบ่ได้ไปยอมทิ้งไป
เอาเดี๋ยวถุงอ่ะ
โอ้ นี่ออกไปอู้เสีย
เชี่ยแมงออก
จะได้ของนี้
เอาออกมาเจี๊ยบอย่ามาเจี๊ยบอย่า
ว่าบ่ปากว่าสิบ่ให้คนเห็นนี่นะ
น้ำผมมาลำยัง
นะหัวน้ำหวาน
ก็นั่งเลี้ยง เจ้าที่เรื่องทาง
อย่างใหญ่เลย
คนใหญ่เขาเห็นแล้ว
ยาสูบไปหรอกมา
นี่
เบิ่ง
โอ้
โอ้ยมีใหม่ๆตัวเนี่ย
เอาหน้าเอา
เอาไปย่าง ย่างใส่กับหมู
ไอ้ <laughs>
ผู้ใดปวด ขาปวดแข้งเนี่ยรุดเอาอันนี้ตอดเลย
วางสันดีนะ
เออมิมเนี่ยแม่มิมเนี่ย
อ๋อครับ
พอสักเราเอาแต่
จำปั๊บจำปั๊บรถ
<laughs>
เราเอาแต่อันนั้นบ่
โอ้ยเราก็
เอาดูดพิษออกบ่ดูดความเจ็บปวดออกที
สิเห็นแล้วล่ะผู้เฒ่านั่นน่ะ
หลวงพ่อสักเราอ่อนนี่ก็ละ กู
แมงผู้ จิ้มน้ำมันเบิ่งอ่ะมันคุ้มบ่
ไปเด้อล่ะเด้อ ไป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 
โอ้หางใหญ่ดีว่ะ
ขอซะ
หางใหญ่ครับหางใหญ่
โอ้ยมันสิห่างแล้วเนี่ย
ห่างบ่ห่างเด้อ
น้ำหวานเต็มอยู่น้ำหวานเนี่ย
ไปสลาไปไปไป
ให้ไปเฮ็ดหังใหม่ต่อไป
ไปไป
ครับกับบรรยากาศ สารบ้านเฮากับการ เฮ็ดงานครับ เนี่ยทีมงาน ถุงยางตินะ
ได้เลยบ่
ได้ไหม ใส่บ่เฮีย
ไปบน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 
แต่ ว่าใส่มันก็สิ น้ำหวานแตกแล้วเนาะ
แตก
เอาไปหาวางไว้สิวางไว้ดีกว่า
ถอยไว้
อ่า โอเคครับ ครับบรรยากาศ การเอามิ้มครับครับวิถีอีสานบ้านเฮาครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้ว่ากันครับผม